สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้เราก็ พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านเพนะคะ วันนี้ เรามาคุยเรื่อง ภาษีที่ดินนิดนึงเนาะภาษีที่ดินว่างเปล่าอะค่ะ เพราะว่า เราก็ทำเรื่องที่ดินนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินเปล่าเนาะเราก็เลยมีสาระเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเปล่ามาเล่าสู่ฟังนิดนึงค่ะพอดีพอดีอีกแล้วนะคะว่าเมื่อวานนะคะมีโอกาสได้ไปจ่ายภาษีมาที่ดินมาแปลงหนึ่งนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ตะเคียนเตี้ยเนาะเป็นที่ดินที่เราแบ่งขายอะค่ะตรงซอยนาวัง 11อะค่ะ แล้วก็ขึ้นตรงกับ เทศบาลตะเคียนเตี้ยนะคะ เมื่อวานได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเก็บภาษี ก็เลยได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินว่างเปล่าค่ะ เลยมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ซึ่งภาษีที่ดินนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนที่มีที่ดินเป็นของตัวเองอะนะคะ ก็ต้องมีหน้าที่ในการจ่ายภาษีรายปีเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนเมษาของทุกปีนะคะสำหรับท่านไหนปีนี้ที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ ก็เตรียมรับจดหมายทวงได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ได้จ่ายคือสามารถไปจ่ายได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไปที่อบตในพื้นที่หรือเทศบาลพื้นที่ค่ะ ไม่ต้องเอาหน้าโฉนดไปก็ได้ค่ะ แค่ไปบอกชื่อเจ้าของที่ดิน แค่นั้นเองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถปริ้นรายละเอียดมาให้ได้นะคะ แล้วก็จ่ายภาษีให้เรียบร้อยสำหรับท่านไหนที่อยากจะผ่อนจ่ายผ่อนชำระ ก็สามารถผ่อนได้3งวดเท่า ๆกันนะคะ โดยที่ มูลค่าของภาษีที่ต้องจ่ายก็ ต้องมากกว่า 3,000 นะคะ ถึงจะสามารถผ่อนได้นะคะ ก็นี่คือเป็นการอำนวยความสะดวกของทางเจ้าหน้าที่ที่ดินขอโทษทีค่ะ เจ้าหน้าที่ที่อบตหรือเทศบาลนะคะ ที่ให้เราผ่อนชำระได้ในเรื่องของภาษีนะคะ คราวนี้ในเรื่องของภาษีที่ดินว่างเปล่านะคะก็จะมีสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นกังวลนะคะ ใช้คำว่าเป็นกังวลแล้วกันนะคะ เพราะว่า ภาษีสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้มาเข้มงวดกับเราเหมือนทุกวันนี้เนาะอย่างทุกวันนี้เข้มงวดแม้กระทั่งแบบส่งจดหมายโทรตามมีค่าปรับด้วยนะคะ ในเรื่องของภาษี มีค่าปรับก็คือว่าสมมุติว่าเราจ่ายช้าก็จะมีค่าปรับ 40% แล้วก็ 1% ต่อเดือนด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะท่านไหนที่เห็นว่าภาษียังไม่จ่ายไม่เป็นไรเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า 1 มีค่าปรับ 2 มากไปกว่านั้นก็คือโดนอายัดที่ดินใช่ไหมคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือถ้าปล่อยไว้ระยะเวลานานเนี่ยทางการเนี่ยสามารถที่จะยื่นฟ้องเพื่อขายที่ดินเราเพื่อ เอาการราคาเงินที่ขายค่ะมาจ่ายภาษีนะคะอันนี้ ก็เป็น step ของการลงโทษสำหรับคนที่ไม่จ่ายภาษีนะคะ เกิดขึ้นได้แล้วในสมัยปัจจุบันดังนั้นนะคะ คนไหนที่คิดว่าจะไม่จ่ายก็ต้องระวังนิดนึงนะคะโอเค วันนี้เรามาคุยเรื่องภาษี 0.3% ของที่ดินเปล่าอะค่ะ ก็คือใน 0.3 เนี่ยก็จะเป็นภาษีที่ดินสำหรับมูลค่าราคาประเมินนะคะที่ราคาประเมินเนี่ยต่ำกว่า 50 ล้านเนาะก็จะจ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 0.3% 0.3 ก็ตีคิดง่ายๆเลย ถ้าราคาประเมินที่ดินเราเนี่ย1 ล้านบาทเราก็ต้องจ่าย 3,000 ถูกไหมคะจ่าย 3,000 จ่าย 3,000 ทุกๆ 1 ล้าน ดังนั้นคนไหนที่มูลค่าที่ดินสูง ก็ลองคำนวณดูนะคะ ว่าถ้าเกิดมูลค่าที่ดินเรา 20 ล้านอย่างเงี้ย การจ่ายของเราเป็นเท่าไหร่คะประมาณ 60,000 ต่อปีก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะหลักหมื่นเนาะในมุมของบางท่านที่ที่ดินไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ หรือไม่ได้ทำให้เกิด มูลค่าเพิ่มเติมอะค่ะเราต้องไปจ่ายทุกๆ ปีปีละหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นคนไหนที่มีที่ดินเปล่าเยอะก็ต้องมีวิธีแปลงนะคะ ในการที่หนึ่งการง่ายๆเลยก็คือให้เช่าที่ดินถูกไหมคะเช่าที่ดิน สมมุติเช่าที่ดินเป็นเกษตรกรรม เราก็สามารถไปเปลี่ยนประเภทของที่ดินได้ สมมุติจากเดิมเป็นที่ดินว่างเปล่า แต่พอให้เช่าเป็นทำเกษตรกรรม อาจจะทำเป็นสวนมันสำปะหลังก็ได้มันยางพาราแบบนี้สมมุตินะคะ ก็สามารถไปแปลงจากที่ดินว่างเปล่าเป็นที่ดินเกษตรกรรม ก็จะเสียภาษีน้อยลงจาก 0.3 ก็จะไปเป็น 0.01% แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีลดภาษีได้อย่างง่ายที่สุดในการที่เราจะทำเป็นสวนเกษตร หรือไม่ก็ปลูกกล้วยแบบนี้ค่ะ ปลูกกล้วย ปลูกต้นมะม่วงแบบนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนที่ดินว่างเปล่าเป็นเกษตรกรรมได้นะคะสำหรับที่ดินเนาะ มีอีกอันนึงที่เมื่อวานที่ได้ทริคมาสำหรับท่านไหนที่มีที่ดินเปล่านะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราไป จ่ายภาษีที่อบต.หรือเทศบาลก็แล้วแต่ค่ะ โดยปกติ เจ้าหน้าที่เขาก็จะออกสำรวจใช่ไหมคะว่าที่ดินของเราเนี่ย มันเป็นว่างเปล่าจริงไหมหรือมันเป็นเกษตรกรรมจริงไหมโดยปกตินะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่ตกสำรวจหรือไม่ได้ไปดูจริงๆอะค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนที่ดินของเราเป็นประเภทอื่นๆคำว่าอื่นๆเนี่ยหมายความว่าในภาษีที่ดินเนี่ยจะมีอยู่4ประเภทใช่ไหมคะ1คือที่ดินเกษตรกรรม2เป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านเป็นอาคารแบบนี้ใช่ไหมคะ3ก็เป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วก็4ก็คืออื่นๆอื่นๆก็จะเป็นประเภทที่ดินพาณิชยกรรมที่เป็น อาคารพาณิชย์เป็นโรงแรมเป็น นิคมอุตสาหกรรมแบบนี้ค่ะเรียกว่าเป็นประเภทอื่นๆแต่คราวนี้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำบอกว่าสมมุติท่านไหนที่มีที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่า แล้วเรามีโครงการอยู่ในใจสมมุตินะคะมีโครงการในใจว่าอาจจะทำที่ดินแบ่งขายหรือทำบ้านทำโครงการในอนาคต ให้เราไปเปลี่ยนประเภทที่ดินของเราอะค่ะเป็นประเภทอื่นๆซะคำว่าเปลี่ยนเป็นประเภทอื่นๆเนี่ยแน่นอนล่ะมันก็จะเป็นเริ่มต้นในการจ่ายภาษีที่ 0.3% เหมือนกันเพราะที่ดินว่างเปล่าก็คือเริ่มราคาเริ่มต้นหรืออัตราเริ่มต้นในการจ่ายภาษีก็อยู่ที่ 0.3 ใช่ไหมคะที่ดินอื่นๆก็ 0.3 เหมือนกันขึ้นอยู่กับมูลค่าแต่ข้อดีข้อได้เปรียบของที่ดินประเภทอื่นๆก็คือว่า ถ้าเราใช้คำว่าอื่นๆเนี่ยเมื่อเป็นระยะ3ปี4ปี5ปีมูลค่าของภาษีมันไม่ปรับมันก็จะยังอยู่เท่าเดิมคือ 0.3 ไปเรื่อยๆในขณะที่ถ้าเราที่ดินของเราอะค่ะเป็นที่ดินว่างเปล่า สมมุติเราที่ดินของเราเป็นที่ดินว่างเปล่าติดต่อกัน3ปี ปีที่6อะค่ะปีที่4ขอโทษทีปีที่4ภาษีจาก 0.3 จะเป็น 0.6 คือปรับขึ้นอีกเท่าตัว นี่คือข้อด้อยของที่ดินว่างเปล่า ทำให้ปกติเราเสียอยู่ที่ล้านละ 3,000 ใช่ไหมคะพอเป็นว่างเปล่าปีที่4ปีที่5ปีที่4เราจะเสียล้านละ 6,000 เลยทีเดียวนี่คือภาษีที่เกิดขึ้นนี่คือ กฎหมายกำหนดไว้เป็นแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนประเภทของเราเป็นอื่นๆนะคะ มันก็จะยังคงเป็นแม้ปีที่4เรายังไม่ได้ทำอะไรกับที่ดินแปลงนั้นเราก็ยังคงจ่ายที่ 0.3 อยู่เหมือนเดิมนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปทำไปเปลี่ยนประเภทของที่ดินของเรากับเทศบาลได้กับอบต.ได้นะคะลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดูอันนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมานะคะอย่างแปลงของเราเนี่ยที่เราแนะนำแบบนี้ได้เนื่องจากว่า ยกตัวอย่างเคสที่ ที่ดินเปล่าที่ซอยนาวัง11อะค่ะของเดิมของเราเนี่ยเป็นที่ดินว่างเปล่าเสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำเป็นแบ่งแปลงย่อยใช่ไหมคะแล้วไปทำเป็นโครงการเพื่อเราจะ ขายที่ดินแปลงเล็กจาก3ไร่เราก็แบ่งเป็นแปลงย่อยอยู่ที่แปลงได้8แปลงแปลงละ130ใช่ไหมคะที่ขาย แปลงละ 1.89 ล้านทีเนี้ยเราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาว่าโอเคแปลงนี้นะเราอ่ะ มันไม่เชิงเป็นที่ดินว่างเปล่า เรากำลัง จะขายเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนำไปซื้อลูกค้าที่ซื้อแปลงย่อยของเราเนี่ยไปสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใช้ไปคำว่าเป็นที่ดินว่างเปล่าใช้คำว่าอื่นๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ความรู้มาแบบนี้เลยมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังค่ะเผื่อท่านไหนที่มีที่ดินเปล่าอยู่นะคะยังไม่มีโครงการทำอะไรยังไม่มีโครงการหรืออาจจะมีโครงการที่จะขายให้กับ นักลงทุนขายให้กับนักพัฒนาเพื่อไปทำหมู่บ้านแบบนี้ค่ะลองไปเปลี่ยนประเภทที่ดินของเราไว้นะคะเราจะได้เสียภาษีอยู่ในอัตราเดิมจะได้ไม่ต้องปรับขึ้นอีกเท่าตัวเหมือนตามกฎหมายที่กำหนดนะคะเราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะเปลี่ยนให้กับเราเลยไปที่สำนักงานเทศบาลเลยค่ะไปที่สำนักงานอบต.ท้องถิ่นได้เลยไปที่กองคลังนะคะเขาจะแจ้งได้แล้วก็อีกมุมนึงนะคะ ที่สำคัญก็คือข้อมูลที่อบต.มีกับข้อมูลที่ ที่ดินมีบางทีมันไม่เหมือนกันเพราะว่าบางที ที่ดินอัปเดตข้อมูล ตลอดเวลาที่มีการเปลี่ยนมือเวลาที่มีการซื้อขายใช่ไหมคะแต่อบต.จะได้ข้อมูลหลังจากที่ที่ดินส่งมาให้หลังจากที่กรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินส่งมาให้อบต.เท่านั้นเขาถึงจะเปลี่ยนข้อมูลดังนั้นนะคะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อย่างเช่น เราอาจจะได้รับจดหมายให้ไปจ่ายภาษีทั้งที่เราขายที่ดินไปแล้วแบบนี้ค่ะซึ่งมันเกิดขึ้นได้ก็ไม่ต้องตกใจแค่ไปแจ้งเขาก็พอว่าเราเปลี่ยนมือไปแล้วเราขายไปแล้วแบบนี้หรือนั่นแหละค่ะทำให้ข้อมูลที่อบตเนี่ยจะเป็นข้อมูลถ้าใครอยากจะอัปเดตข้อมูลจริงๆก็อบต.ด้วยนะคะด้วยจะดีมากก็คือสมมติเราไปซื้อที่ดินที่ใดที่หนึ่งอะค่ะเราก็ควรจะไปแจ้งที่อบต.หรือไปบอกที่อบต.ว่าเราเป็นเจ้าของคนใหม่แล้วนะที่ดินจากเดิมเป็นเกษตรกรรมนะเราเปลี่ยนไปเป็นมีสิ่งปลูกสร้างนะหรือที่ดินของเราจากเดิมเป็นที่ดินว่างเปล่าเราเปลี่ยนไปเป็นสวนมะม่วงสวนต้นมะพร้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปแจ้งที่อบต.นะคะเราจะได้ เวลาที่เขามีภาษีหรือเวลาที่เขามีการช่วยเหลือต่างๆในเขตอะค่ะเราก็จะได้รับสิทธินั้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ ที่ดินเปล่าเนาะที่เราเอามาแชร์กันถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ได้เป็นการหลบเลี่ยงแต่ว่าเป็นการ ประหยัดแล้วกันเนาะเป็นการประหยัดอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็เป็นการประหยัดอย่างถูกต้องด้วยค่ะสำหรับเรื่องที่ดินว่างเปล่านะคะ แล้วก็อีกมุมนึงก็คือว่าถ้าเราไปจ่ายช้า เราก็จะมีค่าปรับนะคะมีค่าปรับในที่นี้ก็ประมาณ มีค่าปรับเป็น2 step เนาะ step แรกคือ ไปจ่ายช้านับจากวันที่ได้รับจดหมายเตือนแบบนี้ค่ะก็จะเริ่มต้นที่ 40% ของมูลค่าจากนั้นก็ปรับทีละ 1% แบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมาจ่ายซึ่งทางอบต.เขาก็จะมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะคะว่าจะปรับเท่าไหร่ จะปรับเท่าไหร่ในอัตราเท่าไหร่เท่ากันทุกๆสำนักงานนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้จ่ายภาษีก็ต้องเร่งนะคะเร่งไปจ่ายนะไม่งั้นแล้วเราก็จะโดนค่าปรับเยอะแล้วสุดท้ายก็โดนอายัดพอโดนอายัดเกิดอะไรขึ้นคะเราก็เวลาที่เราซื้อขายเราก็ต้องเสียเวลามาปลดอายัดแล้วก็ต้องเสียเวลาที่จะต้องมาจ่ายภาษีอยู่ดีดังนั้น ถ้าจ่ายให้ครบจ่ายให้ตรงจะดีกว่านะคะสำหรับที่ดินเปล่าเนาะก็ไว้เผื่อท่านไหนที่ยังไม่เคยทราบในเรื่องนี้ก็จะได้ทราบไปด้วยกันนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะในเรื่องของที่ดิน มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็มีหลายๆกรณีที่ไม่เหมือนกันสามารถเลียนแบบกันได้แต่ไม่สามารถที่จะ ลอกเลียนกันได้ทั้ง 100% ค่ะเพราะว่าเงื่อนไขของที่ดินบางแปลงไม่เหมือนกันแล้วก็ในเขตแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นนะคะ ท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคยเจอก็จะได้มีความรู้ไปด้วยกันหรือท่านไหนที่อาจจะมีความรู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการเสริมแล้วกันนะคะในเรื่องของที่ดินเนาะ เราก็ ตัวเรนูเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องค่ะแต่ว่ารู้เรื่องไหนมาก็จะพยายามมาแชร์นะคะเผื่อท่านไหนที่เพิ่งเคยเจอสถานการณ์เดียวกันจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะคะแต่สำหรับที่ดินแปลงนี้ที่อยู่เพค่ะก็ถือว่าเป็นที่ดินว่างเปล่าเหมือนกันเรากำลังจะถมนะคะนี่เราให้ดูรอบๆเราก็กำลังจะถมนะคะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกแล้วค่ะเป็นพอเป็นหน้าฝนน่ะก็จะมีอุปสรรคเยอะมากในการถมดินนะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่ดินว่างเปล่าเวลาถมอะค่ะ สมัยก่อนเราไม่เคยคิดเยอะเลยเนาะว่าเวลาถมก็หาผู้รับเหมามาถมแต่ปัจจุบันเราต้องคิดเยอะเพราะว่ามีกฎหมายบังคับ เช่นต้องถมสูงเท่านี้เท่านี้ต้องมีวิศวกรมาเซ็นใบอนุญาต มาเซ็นใบอนุญาตในการถมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาที่ถนนหนทางที่จะเข้ามาถึงแปลงเนี่ยเราจะต้องดูแลจะต้องทำความสะอาดให้ด้วยแบบนี้มันก็จะมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายในการที่จะ ทำให้เราทำได้ค่ะมันเลยแบบบางทีก็เป็นปัญหาบางทีคนที่เขาพัฒนาที่ดินนะคะเขาเลยมีต้นทุนที่เยอะนะคะสำหรับท่านไหนที่จะซื้อที่ดินก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับพื้นที่อื่นๆอาจจะไม่เจอก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่บางพื้นที่ก็ต้องเผื่อเรื่องจุกจิกพวกนี้ไว้ด้วยนะคะในเรื่องของที่ดินเปล่าเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ที่เรามาคุยกันสรุปรวบยอดของภาษีที่ดินว่างเปล่าก็คือว่าเริ่มต้นอยู่ที่ 0.3% ใช่ไหมคะถ้าเราปล่อย ให้ที่ดินของเราอ่ะยังเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ติดต่อกัน3ปีพอปีที่4เราก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าตัวเลยจาก 0.3 ก็จะไปเป็น 0.6 นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดเลยแล้วก็ถ้าใครไม่จ่ายภาษีก็โดนค่าปรับนะคะแล้วก็สุดท้ายก็โดนอายัดแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเราไม่อยากจะจ่ายภาษีที่ดินว่างเปล่า โดยที่เราไม่อยากจะ โดนค่าเขาเรียกอะไรนะค่าปรับเพิ่มในปีที่4อะค่ะเราต้องไปเปลี่ยนประเภทที่ดินของเราให้เป็นอื่นๆไปเลยนะคะไม่ต้องให้เป็นที่ดินว่างเปล่า ไม่ต้องใช้คำว่าที่ดินรกร้างว่างเปล่าให้เปลี่ยนประเภทที่ดินเป็นแบบอื่นๆเลยเพื่อที่จะอัตราภาษีก็จะอยู่ที่ 0.3 ต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องเบิ้ลขึ้นในปีที่4แบบนี้ค่ะหรือไม่ต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวในทุกๆ3ปีนะคะเพราะว่าถ้าเป็นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยหรือที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ย ภาษีจะถูกปรับขึ้นทุกๆ3ปีถ้าเราไม่ทำประโยชน์ในที่ดินนั้นนะคะในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนประเภทไปเป็นที่ดินประเภทอื่นๆเราจะไม่ต้องปรับที่ดินทุกๆ3ปี 0.3% จะถูกตรึงอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถที่จะ ประหยัดภาษีได้นะคะหรือถ้าเกิดจะดีที่สุดก็ ถ้าไม่อยากขายเนาะก็ให้เช่าไปเราจะได้เอาค่าเช่ามาจ่ายภาษี หรือถ้าเรามีเวลามีคนปรับปรุงที่ดินให้ก็ให้เปลี่ยนประเภทไปเป็นเกษตรกรรมนะคะปลูกพืชปลูกกล้วยปลูกต้นอะไรต้นอะไรค่ะที่สามารถบ่งบอกได้ว่าที่ดินของเราเป็นเกษตรกรรมไม่ใช่ที่ดินว่างเปล่าเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเกษตรกรรมอ่ะภาษีก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.01 จะประหยัดมากกว่า ประหยัดกว่าที่ดินว่างเปล่าอยู่แล้วค่ะจากสมมุติที่ดินว่างเปล่าล้านละ 3,000 ใช่ไหมคะพอเป็นที่ดิน เกษตรกรรมก็จะตกประมาณล้านละ100แบบนี้ค่ะก็ประหยัดลงเยอะ30เท่าเลยนะคะดังนั้น ก็จริงๆเขาก็บอกว่าทางหน่วยราชการก็บอกว่าการที่ตั้งภาษีแบบนี้เพื่อ ให้เราใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแต่สำหรับบางพื้นที่หรือสำหรับบางท่านก็อาจจะไม่มีโอกาสหรือไม่มีจังหวะในการที่จะไปพัฒนาเนาะเพราะอาจจะมีที่ดินเยอะหรือที่ดินอาจจะอยู่ไกลเกินไปแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะก็ลองปรับตามสถานการณ์ดูนะคะ ว่าแบบไหนที่เราสะดวก แบบไหนที่เราจะสามารถประหยัดได้ก็ลองเลือกวิธีเอานะคะ แต่หนูก็มั่นใจค่ะว่าเลือกวิธีเปลี่ยนประเภทน่าจะง่ายกว่า <laughs> แต่ว่าก็ต้องไปใช้วิธีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นประเภทอื่นๆเนี่ย เรามีหลักเกณฑ์อะไรในตัวเราบ้าง เช่น เราจะทำที่ดินแบ่งขายหรือเราจะสำหรับขายที่ดินให้กับโครงการแบบนี้ค่ะ ก็แจ้งเหตุผลเจ้าหน้าที่ไปค่ะจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เวลาที่โดนเรียกเก็บภาษีเนาะจะลองดูนะคะ ว่าแบบไหนที่เราถนัดนะคะ ใช้ได้ค่ะในทุกๆที่ลองไปเจรจาดูเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคน แต่ว่าถ้าเราไม่จ่ายค่ะ เขาก็จะทวงเราเหมือนกันนะคะ ส่งจดหมายบ้าง โทรตามบ้างแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นระยะระยะเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ในกองคลังเนี่ยแต่ละที่อ่ะก็มีเป็น 7-8 ท่านเนาะบางที่บางอย่างเมื่อวานที่ไปที่ตะเคียนเตี้ยก็โอ้มีเยอะเหมือนกันเข้าไปในห้องนี้อบอุ่นเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เยอะมาก น่าจะแบ่งกันนะเพราะว่า แล้วแต่ความหนาแน่นของพื้นที่ด้วยละค่ะเนาะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของที่ดินภาษีว่างเปล่านะคะ หวังจะว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายท่านที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการไปจ่ายภาษี หรือยังไม่มีประสบการณ์ในการที่ถือครองที่ดินที่ดินเปล่าไว้นานๆนะคะ รู้ไว้ใช่ว่านะคะจะได้ไม่มีต้นทุนในการถือครองที่เยอะขึ้นนะคะ เรื่องของที่ดินก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ ในเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินค่ะ อาจจะพาไปชมที่ดินบ้าง หรืออาจจะมีทริค เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินบ้างนะคะ มาแชร์กันค่ะไม่ได้ถือว่าเป็นอย่างอื่นเลยนะคะ ขอใช้คำว่าเป็นการแชร์แล้วกันค่ะแชร์ในสิ่งที่เรารู้นะคะ เราอาจจะรู้น้อยๆ แต่ว่าเราก็อยากจะบอกให้ทุกคนที่ยังไม่เคยรู้ได้รู้ด้วยค่ะ เราจะได้เติบโตไปด้วยกัน เราจะได้รู้เรื่องไปด้วยกันนะคะ หรือเรื่องไหนที่เรารู้มากกว่าก็ถือว่าโอเคไปแต่ถ้าเรารู้น้อยกว่าก็ยังไงแนะนำเราด้วยนะคะ เราก็ยังเป็น นักลงทุนมือใหม่อยู่ยังไม่ได้ชำนาญมากนะคะ ในเรื่องของที่ดินเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ